สื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็ผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นการแถลงข่าวนะครับ อยากให้เป็นการพูดคุยกันดีกว่านะครับ แล้วก็ ระหว่างคุยเนี่ย ซึ่งแต่ละคนก็มีความอัดอั้นตันใจนะครับ ก็คงอยากจะบอกว่า ในช่วงภาวะวิกฤตอย่างเงี้ย แต่ละคน เจอผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็พยายามแล้วยังไง แต่มันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ แขกแขกเป็นศูนย์นะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยการที่ ให้การเดินทางต้องไปแจ้งเอกสารต้องอะไรต่างๆ กับข่าวที่ออกไปว่า ชลบุรีเป็นหนึ่งในห้าที่เป็นเขตควบคุมเข้มงวดสูงสุดเนี่ยนะครับ ทุกคนก็กลัวไม่อย่างเงี้ยมา แต่ผมต้องบอกงี้ว่ามันเกิดเพราะบ่อนผิดกฎหมาย เกิดจากแรงงานต่างชาติที่เดินทางข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย แล้วมันก็ไม่ได้มีการ ตรวจไม่ได้มีการควบคุมการระบาด แต่ถามว่าการทำอย่างเงี้ย คนบางกลุ่มได้ผลประโยชน์ แต่พวกเราเนี่ย พยายามทุกอย่างทำทุกอย่างอย่างที่รัฐขอความร่วมมือ แต่ก็มาโดน สภาวะแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อวันที่หกเนี่ยเราทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ไป เรียนพบท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเพื่อ นำเสนอหนังสือเนี่ยต่อท่านผู้ว่านะครับว่า ให้ช่วยพิจารณาปิดโรงแรมแหล่งท่องเที่ยวและก็ธุรกิจท่องเที่ยว ในจังหวัดชลบุรี ต้องเรียนอย่างนี้ว่า มันมีกฎกระทรวงของกระทรวงแรงงานนะครับ รอบที่แล้วเนี่ย จ่าย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก คำนวณจากมูลค่าแรงเงินตรงนี้ แต่กฎกระทรวงฉบับนั้นเนี่ยมันหมดอายุไป ฉบับใหม่เนี่ย แก้มาใหม่ลดเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังบอกว่า ถ้าเราปิดเองเนี่ยไม่ถือเป็นเหตุสุดวิสัยต้องให้ราชการสั่งปิด ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ต้องถามว่า ปิดหรือไม่ปิดเนี่ย มันต่างกันไหม อย่างเมื่อกี้นี้คุยกันก่อนจะเริ่มพูดคุยกับทางผู้สื่อข่าวเนี่ยนะ บางโรงแรมบอกว่าเหลือแขกอยู่หนึ่งห้อง แอร์เป็น chiller มีแขกหนึ่งห้องก็ต้องเปิดแอร์ ต้องไปขอร้องแขกบอกว่า check out ไปนอนโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งได้ไหม เพราะค่าห้องที่ได้มันไม่คุ้มกับค่าไฟอ่ะผมว่า chiller เนี่ยค่าไฟวันหนึ่งนะมีสักสองสามหมื่นบาทค่าห้องอาจจะได้สักพันหนึ่งนะครับทุกคนบริหารจัดการหมดบางโรงแรมต้องโทรไปหาแขกบอกว่า ที่มี booking อยู่ขอความกรุณายกเลิกได้ไหม เพราะคุณมาหนึ่งห้องอ่ะแต่ต้องเปิด operation มันไม่คุ้ม นะครับชลบุรีพัทยาเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่ ถ้ามีการสั่งปิดโรงแรมสั่งปิดแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย จะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจ แต่ผมเรียนถามนะครับว่าณปัจจุบัน คุณสั่งปิดหรือไม่สั่งปิด ข้อเท็จจริงก็คือมันไม่มีคนมา ใครจะมาแล้วอยากกลับไปกักตัว สิบสี่ วัน ใช่ไหมฮะ แล้วก็โรงแรมเนี่ยถามว่าอยากเปิดไหมทุกคนก็ไม่อยากเปิดเพราะมันไม่มีแขก ไม่ทราบว่าก็คงการที่พวกเราเป็นคนดีเป็นเด็กดีเนี่ย รัฐบาลบอกอะไร เพื่อให้ควบคุมการระบาดเนี่ยเราทำตามตลอด แล้วสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ย ก็คือการเยียวยา ในภาวะวิกฤต ซึ่งที่ผ่านมา ในยามบ้านเมืองปกติ เราจ่ายภาษีถูกต้องเราจ่ายเบี้ยประกันสังคมพนักงานทุกคนมีเงินรายได้ก็จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลณวันนี้ เราแค่ขอเงินที่เราเคยจ่ายไปเนี่ยมาช่วยเยียวยาเราในยามวิกฤตแต่รัฐเนี่ยกลับบอกว่า ไม่ไม่ไม่อยากจะเยียวยาตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ
รวมกันนะครับไปยื่นหนังสือถึงทางผ่านทางรองผู้ว่านะครับถึงทางผู้ว่า ขอความกรุณาท่านให้ท่านสั่งปิดกิจการโรงแรม เพื่อพนักงานของเราเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ประกันสังคม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องเรียนตรงนี้ว่าที่เราขอเนี่ยเนื่องจากว่า ทุกท่านทราบดีนะครับธุรกิจโรงแรมตอนนี้ไม่มีแขก นะบางโรงเหลือศูนย์ท่านยังเห็นบางโรงเปิดอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เรามีพนักงานในธุรกิจโรงแรมเยอะกว่านี้ รอบแรกเนี่ยบางโรงเนี่ยชดเชยไปแล้ว นะครับชดเชยไปบางส่วนนะครับเหลือเฉพาะในส่วนที่ต้องการไว้กับ operate นะครับไว้ดำเนินกิจการ นะคร่าวๆว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเชื่อว่าเราเององค์กรเราลดจำนวนพนักงานเราชดเชยพนักงานในรอบแรกไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนที่เหลือคือคนที่มีความจำเป็นที่จะใช้ในการดำเนินกิจการจริงๆ
เหตุการณ์เรื่องโควิดนะครับในรอบแรกเนี่ย พอเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ปิดตัวไปสามเดือนนะครับซึ่งซึ่งในในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ภาครัฐเนี่ยสามารถควบคุมโควิดได้ในพื้นที่นะครับอย่างชลบุรีหรือพัทยาเองเนี่ยสามารถควบคุมไม่ให้มีการแพร่ระบาดได้นะครับแล้วก็เราพอหลังจากสามเดือนไปเนี่ย ด้วยมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของทททในพื้นที่เองหรือของภาครัฐเองเนี่ยยังใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับเศรษฐกิจถึงจะฟื้นกลับขึ้นมานะครับแล้วก็บวกกับแรงกระตุ้นการท่องเที่ยวในการจัดกิจกรรมของคนพัทยาก็ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับแล้วก็ภาคเศรษฐภาคธุรกิจเอง ก็คาดหวังว่าสิ้นปีเราก็สามารถจะสร้างรายได้ได้นะครับแต่พอเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย ครั้งนี้เองเนี่ยถือว่าหนักกว่าครั้งที่แล้วเนื่องจากว่าเราพบการแพร่ระบาดในพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จังหวัดชลบุรีเองก็ถือว่าเป็นห้าจังหวัดที่มีพื้นที่ที่ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับโดยเฉพาะเขตอำเภอบางละมุงเราสูงกว่าสีแดงอีกนะครับซึ่งครั้งนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ก็จะทำให้ เศรษฐกิจเองไม่ไม่สามารถจะไปต่อได้
ก็คือเราเป็นแหล่งเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะที่สุดในประเทศนะคะอย่างในสมาคมแหล่งท่องเที่ยวเองเนี่ยมีแต่เดิมเนี่ยนะคะเมื่อตอนต้นปีเรามีสมาชิกกว่า ห้าสิบสาม แหล่งนะคะการปิด ด้วยด้วยภาวะของโควิดในรอบแรกเนี่ยทำให้สมาชิกของเราเนี่ยกลับมาเปิดได้อีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม จาก ห้าสิบสาม นะคะหายไปแล้วประมาณ ยี่สิบ ฉะนั้นพอมีรอบที่สองในครั้งนี้นะคะล่าสุดเราได้อัปเดตตัวเลขเนี่ยนะคะมีการปิดเพิ่มอีก สิบเจ็ดถึงสิบแปด แหล่งนะคะแล้วก็เท่าที่ยังเปิดอยู่เนี่ยตอนนี้สิบกว่าแหล่ง เปิดอยู่นี่ไม่ใช่มีลูกค้านะคะคือเขาเขามีความลังเลมีความกังวลใจว่าถ้าเขาปิดโดยที่ไม่มีคำสั่งจากทางภาครัฐเนี่ยเขาจะได้รับการช่วยเหลืออะไรนะคะในส่วนของพนักงานของเขา ในตัวของบุคลากรในด้านของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยรวมทั้งหมดกว่าทุกๆแหล่งแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเป็นหมื่นๆกว่าชีวิตต่อทอดไปถึงอีกครอบครัวครัวเรือนนะคะอีกตั้งเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ
จริงๆแล้วถึงแม้ว่าสปาอบนวดเนี่ยนะครับจะได้รับคำสั่งปิด และทุกครั้งตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับเราจะเป็นธุรกิจที่ถูกสั่งปิดก่อนเสมอและเปิดทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยของตัวธุรกิจเนี่ยเราหายไปเยอะมาก แต่ในวันนี้ผมอยากจะขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยสปาหรือร้านนวดเนี่ยนะครับบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ stand alone คือแยกตั้งออกมาต่างหากนะครับแต่เรายังมีบางส่วนนะครับที่เรายังคงตั้งอยู่กับโรงแรม อยู่ในรีสอร์ท นะครับซึ่งเราถือว่าเป็นพนักงานส่วนหนึ่งของโรงแรมด้วยเช่นกัน นะครับดังนั้นบางครั้งในเรื่องของการบริหารจัดการโดยเฉพาะยามวิกฤตแบบนี้ใน second wave แบบนี้นะครับพนักงานที่มีก็มีอยู่อย่างจำกัดเพราะฉะนั้นสปาถูกสั่งปิดแต่พนักงาน นะครับไม่ไม่ได้หยุดงานไปด้วย นะครับให้สิทธิ์ในการให้บริการแต่พนักงานอาจจะต้องถูก relocate นะครับไปทำงานในแผนกอื่นๆในตำแหน่งงานอื่นๆดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้รับ นะครับก็คือในเรื่องของการชดเชยจากประกันสังคมอยู่แล้วแน่นอนนะครับเพราะโรงแรมไม่ได้ถูกสั่งปิดไปด้วย
เหมือนอย่างของที่อ้อมบอกเนี่ยนะครับของแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย
นะครับ
เดิมปิดไปยี่สิบใช่ไหมแล้วก็กลับมาเปิดใหม่ ตอนนี้ดูแล้วน่าจะเปิดได้แค่หนึ่งในสามใช่ไหมฮะ ส่วนโรงแรมเนี่ยผมว่าที่เปิดไปที่ที่ปิดไปตั้งแต่ตอนประมาณเดือนมีนาเมษานะครับตอนนั้นน่าจะปิดไปทั้งหมด แล้วพอครบสามเดือนประมาณกรกฎาเนี่ย อาจจะกลับมาได้เปิดได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า ทุกคนรู้ว่าธุรกิจมันไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม มีเฉพาะคนไทย ผมว่าทุกองค์กรเนี่ย รีนองค์กรตัวเอง พนักงานเนี่ยลดลงไปเหลือครึ่งหนึ่ง ส่วนใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถกลับมาเปิดได้จนถึงวันนี้ ผมว่าเขาให้พนักงานออกหมดแล้ว คนที่พอมีกำลังจ่ายก็จ่ายชดเชยตามกฎหมาย คนที่ไม่มีเนี่ยคือ มันปิดตัวไปโดยปริยายแล้วผมคิดว่าธุรกิจพวกนี้ไม่กลับมาเปิดอีก เพราะฉะนั้นคือตรงนี้ถ้าโดยรวมๆเนี่ย ผมว่าแรงงานในระบบภาคท่องเที่ยวเนี่ยหายประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับบอกว่า เดี๋ยวจะพิจารณาเพราะจริงๆคือต้องเรียนอย่างนี้ว่า เราเนี่ยมองแล้วมันไม่มีทางอื่น กับก่อนหน้าเราเนี่ยจังหวัดจันทบุรีเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยประกาศปิดไปแล้วนะครับ แต่พอเป็นเคสของเราเนี่ยเขาบอกจะปรึกษาไปทางส่วนกลาง ผมไม่แน่ใจนะส่วนกลางคือ คณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็เห็นแจ้งมาว่าทางนู้นบอกว่า ชลบุรีไม่เหมือนจันทบุรี เพราะว่ามีผู้ประกอบการจำนวนเยอะ ถ้าเกิดปิดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบภาวะทางเศรษฐกิจ แต่ผมว่าตอบอย่างเงี้ยมันเป็นการปัดความรับผิดชอบหรือเปล่านะฮะ คือจริงๆเศรษฐกิจมันพัง พินาศหมดแล้ว หน้าที่ของรัฐคือการเยียวยานะครับ ต้องไปดูนานาอารยประเทศว่า ในช่วงโควิดเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างสิงคโปร์เนี่ย ทำไมเขาถึงสามารถควบคุมการระบาดได้ หนึ่งคือ พอเจอปัญหาตรงไหน อย่างเช่นเขาเจอว่ามันการระบาดรอบสองเขามาจากแรงงานต่างด้าวถูกไหมฮะเขาก็คุมโซนตรวจอย่างเชิงรุกนะครับ แล้วก็ควบคุมบริเวณ ในขณะเดียวกันเนี่ย การเยียวยาชดเชยเนี่ยเขาดูตาม สภาวะความรุนแรงที่แต่ละธุรกิจได้รับผลกระทบ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยภาคท่องเที่ยวเนี่ยได้รับการเยียวยามากที่สุด คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ อันอื่นถ้าไม่มากอาจจะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราเนี่ย ทุกคนบอกว่ายามภาวะปกติท่องเที่ยวคือพระเอกท่องเที่ยวคือตัวทำรายได้ประเทศชาติ แต่ณวันนี้ ขอแค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็ยังปฏิเสธบอกว่าถ้าเกิดให้เนี่ยเดี๋ยวจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ขอปิดกันหมด และอีกอันหนึ่งที่ผมต้องเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่า รอบนี้มันไม่ได้เกิดจากการแพร่ระบาดปกติ มันมาจากการฉ้อฉลของภาครัฐหรือเปล่าครับ ปล่อยให้มีบ่อน ปล่อยให้มีการข้ามแดนผิดกฎหมาย ข้าราชการแค่บางกลุ่มได้ผลประโยชน์ แต่พวกเราเนี่ยซวยต้องมาเจอภาวะอย่างเงี้ยแล้วรัฐก็ไม่เยียวยาเลยมันถูกต้องไหมครับ อย่างนี้ว่าเราก็คิดว่าเราขอน้อยที่สุดที่เราคิดว่า มันน่าจะมีความเป็นไปได้
อืม
แต่คือโดยความเป็นจริงเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่ามาถามภาคเอกชนทุกคนเนี่ย ตอนนี้ไม่มีใครคิดเลยนะครับว่ามันจะฟื้นเร็วกว่าอีกหนึ่งปีอ่ะคือ ตอนนี้หกสี่ไม่ต้องพูดแล้วผมว่าหมดไปทั้งปี ถ้าเราโชคดี หกห้า อาจจะกลับมาเริ่มทำทุกอย่างได้ปกติ และการที่กลับมาปกติเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ย เจอเรื่องนี้ทุกคน เรื่องการท่องเที่ยวไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับคนจะมาต่อเมื่อ เริ่มมีกินมีใช้ทุกอย่างดำเนินชีวิตได้ปกติถึงจะเริ่มคิดถึงการท่องเที่ยว ผมว่ากลับมาเปิดปีหกห้าเนี่ยทุกธุรกิจอาจจะกลับมารันได้ที่สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เพราะฉะนั้นกว่าทุกอย่างมันจะกลับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดิมเนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีนะครับสิ่งที่เราขอทุกอย่างเนี่ยเราขอที่มินิมัมคือขั้นต่ำ เพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาคือ เหมือนอย่างค่าไฟเนี่ยผมเรียนให้ทราบเนี่ย มันก็รู้อยู่แล้วอ่ะมันไม่มีแขกอ่ะแต่การไฟฟ้าก็ยังบอกจะเอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขั้นต่ำ แล้วผมถามว่า ธุรกิจไม่มีเลยอยู่ๆให้มาจ่ายค่าไฟ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เคยจ่าย แต่ลูกค้ามันเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เคยมี แล้วก็ให้ทีละสามเดือนแล้วก็รอจน เหมือนกำลังจะหมดลมหายใจแล้วอ่ะ ใกล้ๆจะสิ้นสุดมาตรการที่ผ่อนผันก็ไม่พูดว่าไงครับเอกชนก็ต้องไปช่วยกันกระทุ้งบอกขอต่อหน่อยขอต่อหน่อย ผมว่าทำไมไม่ต่อมาตรการทุกอย่างให้มันยาวหน่อย ถามว่าถ้ามันฟื้นเร็วกว่าตรงนั้นถ้าเราโชคดีนะครับ เราก็ไม่ได้หน้าด้านหรอกว่าเราจะเอาต่อถ้าเราจ่ายได้เรามีรายได้เราก็ยินดีคืนมาตรการพวกนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้คือผมว่า ไอ้กฎกระทรวงอันเก่าเนี่ยที่บอกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และเหตุสุดวิสัยคือปิดเองได้เนี่ยก็เหมือนเปิดช่องรอบที่แล้วเนี่ยเหมือนกับเอื้อเฟื้อพอสมควรนะครับแต่รอบนี้พอกฎกระทรวงเก่าหมดอายุ เขียนใหม่เลยล็อกทุกทาง บอกว่าต้องให้ ราชการหรือรัฐเนี่ยสั่งปิดถึงจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบ เนี่ยก็น้อยกว่า หกสิบสอง รอบก่อน ถ้าตีความ ตามกฎหมายเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดเนี่ย ก็ถือเป็นรัฐนะครับถ้าผู้ว่าสั่งปิด
ยาจะถึง อวสานแล้ว เศรษฐกิจจะต้องพังพินาศ ท่องเที่ยวจะต้องเสียหายแบบหนัก
คือตอนนี้มันก็ต้องบอกไงว่า คนที่ยังพอมีกำลังจ่ายทุกคนก็พยายามประคองเหมือนอย่างที่โกโอพูดเนี่ยอย่างรอบที่แล้วที่ได้มา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเด็กไม่พอกินไม่พอใช้ครับอย่างของผมเนี่ยผมก็จ่ายเด็กเพิ่ม แต่ขนาดจ่ายเพิ่มเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เท่ารายได้ช่วงปกติของเขาหรอก คนที่มีหนี้สินเยอะคนที่มีภาระทางครอบครัวเยอะ เขาก็ต้องหาทางเลือกของเขาว่าจะไปยังไงถ้าคนมีเรื่องสวนไร่นามีทางจะไปอยู่ต่างจังหวัดกลับไปอยู่ต่างจังหวัดค่าครองชีพต่ำกว่าก็ไป แต่คนที่มันไม่มีทางไปเนี่ย ในที่สุดผมว่าเศรษฐกิจมัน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 ล่มสลายทั้งระบบ นะครับ แล้วที่น่าสงสารที่สุดก็คือเหมือนอย่างที่พี่อ้อมบอกเนี่ยก็คือว่า รายใหญ่ก็ยังพอมี cash flow รายใหญ่ยังได้ soft loan รายใหญ่ยังมีกำลังที่จะไปต่อรองกับเจ้าหนี้ พวกเนี้ยเขาคงยื้อได้จนถึงวันที่มันสามารถกลับมาเปิดใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง แต่รายย่อยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ปกติเนี่ย ทำเดือนต่อเดือนก็พอจ่ายหนี้พอค่าใช้จ่ายพอจ่ายเงินเดือนพนักงานเนี่ย พวกเนี้ยปิดไปตั้งแต่มีนาจนป่านนี้ยังไม่เปิด แต่ผมคิดว่าในที่สุดพวกเนี้ย ก็จะปิดถาวรเลย หรือไม่ ตอนนี้มันก็จะมีนายทุนต่างชาติที่เข้ามาไล่ช็อปของถูก เหมือนอย่างวันก่อนได้ยินว่า ใครซื้ออพาร์ตเมนต์แถวพัทยากลางบอกว่าหกเจ็ดสิบห้อง คือเดี๋ยวนี้ตึกหกเจ็ดสิบห้องเนี่ยผมว่าก่อสร้างก็มีหกเจ็ดสิบล้านเนี่ย เห็นบอกซื้อได้แค่สามสิบล้าน คือคนไม่มีทางไปอ่ะขาดทุนเอาเงินมาหมุนดีกว่า ถ้ารัฐไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเนี่ยผมว่ามันพังทั้งระบบ
คือพี่พี่พูดแบบ